คันนี้สภาพดีมาก ถ้าพี่ได้ไปรับรองคุ้มค่ะ
สวยนะ ถูกจริง แต่ คิดดูก่อนนะ
นี่หนูลุงเอาส้มมาฝาก รถที่นี่วิ่งดีมากเลยกำไรลุงเหลือบานเลยรถคันนี้เฮงจริงๆเอาสักลูกไหมหนู
ขอบคุณค่ะคุณลุง หนูบอกก่อนนะพี่ ว่าคันนี้ก็มีคนดูอยู่เหมือนกัน
งั้นผมขอ
ไปลูก เอาคันนี้ครับ ซื้อสดเลย
อ้าว ผมก็จะเอาคันนี้
ผมมาดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
รถบรรทุกคุ้มๆแบบนี้ยังมีอีกหลายคันค่ะ เพราะ KUM ศูนย์รวมรถบรรทุกมือสองราคาสุดคุ้ม มีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือกอย่างจุใจ คัดรถประวัติดีสภาพสวยใช้แล้วรวย พร้อมทีมงานให้บริการลูกค้าเต็มที่จริงใจไม่ปกปิด ดูแลรถได้มาตรฐานก่อนส่งมอบ รถบรรทุกมือสองต้อง KUM ค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยถูก ดันทุกเคสแถมโปรสุดคุ้มให้พี่ด้วย ออกรถส่วนตัวหรือในนามบริษัทก็คุ้มค่ะ ปะหนูพาพี่ไปดูอีกคัน
KUM คืออหยังครับ
KUM ก็คุ้มไงคะพี่
อ๋อ คุ้มจริงๆ